เราจะร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
เอาลองหาป๊าป๊าด้วยลูก
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ใครเอ่ย ใช่อั่งเปาไหม ใช่อั่งเปาไหมครับ ปุระเชษฐ์ปิ่นมาลัย คิดถึงป๊าป๊าไหม คิดถึงป๊าป๊าจังเลย บอกป๊าป๊าดิ คิดถึงป๊าป๊าจังเลย เมื่อไหร่ป๊าป๊าจะมา ต้องนิ่ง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  คิดถึงป๊าป๊าจงเบย บอกป๊าป๊าดิลูก
มีต่อเนื่องเลยอะ
แอะ
อยากรู้ว่าเมื่อกี้นะคุณครีบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็เป็น
ผมชื่อ
first bra A first bra A อยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ปุระเชษฐ์ ปิ่นมาลัยครับ
first bra กับ cup A แต่ว่าพอทำทุกวันเนี่ยเราจะเพิ่มไปกี่ยังไงเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มขยาย
เด็กชายปุระเชษฐ์ปิ่นมาลัย
กี่
เพิ่มไปกี่ขาอะไรออน
ออน กี่ออน
ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ
พี่ ปูค่ะ
ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ
ครับเหรอ
ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ
เนี่ยมันจาก A ไปเป็น C เลย A เป็น C ก็ใช่สองแต่ว่าตอนที่น้ำหนักขึ้นเยอะๆเนี่ยมันน่าจะดีไหมคะเพราะว่าแต่เราไม่ได้ซื้อเสื้อในใหม่แต่ชีคับมาก
ดิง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 
จะดูบึ๊บบ้า
ไหนมาแม่หอมหน่อยสิ
คือมันรู้สึกมันล้นมากแล้วรู้สึกว่าเริ่มใส่เสื้อไม่สวยแล้วอะค่ะ
สาเหตุที่ถามอย่างนี้ที่ถามว่าเออครับอะไรเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะงงว่าตื่นมาคุยอะไรกันเรื่องนี้เพราะว่าวันหนึ่งวันใดคุณครี
ก็เลยแบบ
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
ตัดสินใจอยากจะเอาออก
ค่ะ
หมายถึงเอาเสื้อในออกนะเพราะว่ามันน่า
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
ถามว่าคือจะเอาที่ใส่เข้าไปเนี่ยเอาออก
หอมจุงเบยหอมจุงเบ
ค่ะ คือตอนนั้นไปปรึกษาคุณหมอจริงๆค่ะปรึกษาคุณหมอคลินิกว่าเราต้องผ่าออกหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ย หอมจุงเบยหอมจุงเบ ย โอ้หา
เอาออกได้ไหมคะ
ทำไม่ได้ค่ะจริงๆคือทำแล้วมันเป็นโพรงไปแล้วไงคะถ้าสมมติ
หิวยังลูก
ถ้าอยากเล็กลงเนี่ย
หิวหม่ำยัง
อ๋อต้องทำใหม่
หิวหม่ำ
มันจะยานแบบนะมากมายเลยอะ
มันก็เหมือนถุงโอเลี้ยงอย่างเงี้ยสมมติเอาโอเลี้ยงออก
แม่
มันก็จะเป็นโพรงไว้เอาทุกอันนี้
ใช่ต้อง
ชัดมาก
ทำใหม่ซึ่งใส่เล็กๆเข้าไปซึ่งแบบว่ามันต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่แล้วพี่คิดดูไหมคือใจเราไม่ได้อยากทำอะไรใหม่แล้วนับหนึ่งใหม่แบบเริ่มต้นใหม่รักษาแผลรักษาตัวคือรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วอะ
แต่ว่าคือตอนนี้เราก็ไม่คิดจะทำอะไรแล้ว
คือตอนนี้ค่ะสิ่งที่ทุกคนบอกว่าลดความอ้วนก่อนไหม แต่ก็ไม่อ้วน
ตาเอ๋ ตาเอ๋ เอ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  เอเอดึกดุกกุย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  เบ่งอะไรลูกเบ่งขี้เหรอ
เขาเป็นคน
ดึกดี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 กระดึกดึกดีกระดึกดึกดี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 กระดึกดึกดีกระดึ ดึกดึกดี
ที่มีข่าวว่า
ดึกดีดึกดึกดีดึกดึกดีดึกดึกดี
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
อะไรเน่าคะ
โอ้หาว
ทำศัลยกรรมแล้วเวลา
หาวดีจริง ๆ เลย
ว่าไม่ดีแล้ว
ตื่นก็สาย
เน่าถูกไหมซึ่งจริงๆเนี่ยไม่ใช่เลย
มองอะไรลูก นี่มามองแม่นี่มามองแม่คนสวยนี่ เออ หันมามองแม่นี่
เหมือนเดิมทุกอย่างคือ
สวยไหมลูกแม่สวยไหม
ผิดปกติอะไรรู้สึก
แม่สวยไหม
เป็นเรานี่แหละ
สวยครับบอกดิ สวยครับ
เสื้อผ้าหกตู้ที่บ้าน
แม่สวยไหม
หกตู้เลยเหรอใช่
สวยไหม
ไม่
แม่สวยไหมแม่สวยหรือไม่สวย ไม่สวยไม่กินหม่ำนะเว้ย สวยหรือไม่สวย
เดิมอะเหมือนแบบ
หืม
ไม่เหมือนเดิม
มันก็ไม่ใช่ว่าที่บอกว่าจะ
ไอ้ดิ่ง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 
ถ่ายเซ็กซี่แล้ว
การ์ตูนสด
ไม่อยาก
การ์ตูนสด
ณตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย
การ์ตูนช็อต
หลังแล้วเราคิดว่าเฮ้ยเราไม่ต้องใช้แล้วแล้วพอ
เริ่มมีอารมณ์เริ่มหิวแล้วนี่ลูก
ปกติอะค่ะที่ไม่ต้องแบบเน้นหน้าอกเลยมันดูเกินอะมันรู้สึกว่ามันเกินกับชีวิตเรา
หมา
ตอนนั้นที่เรา
ผมชื่อ
เซ็กซี่แต่ว่า
ผมชื่ออะไรครับ
ก็จะต้องแสดงเซ็กซี่
ผมชื่อปุระเชษฐ์
น่าจะเป็น
ปุระเชษฐ์
ก็มีบางซีน
ชื่อเล่นชื่ออะไร
เมื่อกี้เห็นบอกมาอยู่เบื้องหลังตอนนี้
อั่งเปา
บ้างครับ
ชื่ออั่งเปาครับ
ใช่ค่ะ
อั่งเปาครับ
ยังมีภาพเซ็กซี่อยู่ไหม
อั่งเปาปิ่นมาลัยครับ
ค่ะที่เซ็กซี่
ปุระเชษฐ์ปิ่นมาลัยครับ
ตัวเรื่องด้วยอะค่ะว่าคืออาจจะไม่ใช่คอนเซ็ปต์ของตัวหนัง
ป้าป้า เมื่อไหร่ป้าป้าจะหยุดมาหาอั่งเปาเนาะ
ว่าเป็นเปลือยชีวิตจิตวิญญาณผ่านมุมมองสะท้อนตัวตนก็คือว่าหนังเรื่องนี้อยากให้ทุกคนนะคะเปลือยความรู้สึกเปลือย
เอออ่ะคุยลูกคุยคุย
ที่เราทุกคนสวมกันอยู่
คุยลูกคุย
เราไม่ยอม
โอ้
ทีนี้เนี่ยภาพภาพหนึ่งที่เป็นภาพที่เห็นแรกต้องรู้เลยว่าอยากจะบอกเรื่องอะไร
โอ้ โอ้อั่งเปาหิวหม่ำแล้วครับ
ตาม
อั่งเปาหิวหม่ำแล้วครับ
XMR
โอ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 หม่ำหม่ำโอ้หม่ำดีกว่าหม่ำดีกว่า โอเคโอเค